ผมแชร์แนวไอเดีย ValueInvestor นิดนึงคือ สิ่งแรกที่ผมนึกถึงในการลงทุนแบบ ValueInvestor เนี่ยผมเน้นความเป็นเจ้าของกิจการก่อน ไม่ได้คิดอะไรมากเลยเพราะว่าคือหลายคนอาจจะไม่มีความรู้สึกเป็นเจ้าของกิจการนะผมเชื่อได้ว่า VI หลายท่านที่เป็น influencer ด้วยนะครับ
ไม่ได้อินใช่ไหม
ไม่ได้เป็น VI แนวที่บอกว่าฉันอยากจะเป็นเจ้าของกิจการ แต่ผมอะสาย Warren Buffett คือลงทุนเพื่อเป็นเจ้าของกิจการ คราวนี้เราก็ต้องมานั่งคิดนะครับว่าเวลาเจ้าของกิจการเขาลงทุนเปิดธุรกิจ หรือทำธุรกิจเนี่ยเขาเน้นความยั่งยืนระยะยาว แล้วเขาก็ไม่ได้เน้นว่าฉันซื้อกิจการมาแล้วฉันจะขายทันทีเหมือนคุณเปิดร้านคุณหมอเปิดร้านทำฟัน แล้วคุณคิดว่าคุณหมอทำฟันจะขายร้านคลินิกทำฟันในปีหน้าเลยไหมหรือเดือนหน้าเลยไหมก็ไม่เปิดร้านกาแฟจะขายเดือนหน้าเลยไหมก็ไม่เปิดร้านดอกไม้จะขายเดือนหน้าหรือไม่ก็ไม่เปิดร้านตัดผมจะขายเดือนหน้าไหมเลยก็ไม่ เพราะถ้าเขาเน้นมาเพื่อที่จะทำกิจการให้มันยั่งยืน และถ้ามาส่งต่อให้กับลูกหลานได้เขาก็อยากจะทำ เพราะพอเรามีแนวคิดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่ได้มีความรู้สึกนะเวลาหุ้นลง เพราะไม่ว่าตอนนี้เจ้าของกิจการอย่างตระกูลจิราธิวัฒน์ประเสริฐประสาททองคุณประเสริฐประสาททองโอสถหรือว่าตระกูลเจริญสิริวัฒนภักดี หรือจะเป็นตระกูลใหญ่ๆเจรวนนท์เนี่ยท่านก็ไม่ได้ขายหุ้น CPO CPF CPN AOT BDMS นะครับหรือว่าตัว CP Extra หรืออะไรหรือ BH วงอะไรบางอย่าง เขาก็ไม่ได้ขายออกมานะครับ แต่สิ่งที่เขายึดมั่นอยู่ตลอดคือเขาคือเจ้าของ เขามีหน้าที่ทำกำไรให้มันเกิดขึ้น และสิ่งที่เขาจะได้คือเงินปันผล หุ้นบางตัวที่ผมถือเนี่ยปันผล 10 ปีอ่ะมันคือได้ต้นทุนคืน มันก็เหมือนกับว่าแต่ว่าราคาจะลงมา 50% แต่ 50% นั้นมันจะถูกทดแทนด้วยเงินปันผล จริงๆไม่ได้ขาดทุน แต่ว่าผมถือได้ยาวพอเนี่ยผมก็จะได้กำไรเป็นเงินปันผล ผมคิดอยู่แค่นี้ว่าเอ้ยเราเป็นเจ้าของกิจการ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีแนวคิดแบบนี้นั่นแหละคือ VI ที่เราก็ไม่ต้องสนใจ เรามีหน้าที่จะซื้อหุ้นในราคาถูกถึงเวลาที่มันแพงเราก็หยุดซื้อแต่เราก็อาจจะไม่ได้ขายบริหารต้นทุนให้ดี ผมว่านี่คือแนวคิดของ ValueInvestor แต่ท่านมีแนวคิดแบบ ValueInvestor แบบ Influencer คนอื่นที่กะจะเข้าไปดูว่าอีก 2 ปีฉันจะออก หรือว่ากะว่าขึ้นมา 100% แล้วฉันจะออก อันนั้นก็อีกคนละแนวนะ แนวนั้นเนี่ยคุณก็ต้องคิดว่าอีกปี 2 ปีข้างหน้าคุณจะกำไรคุณจะมามั่วกับว่ามันจะยั่งยืนหรือว่ามันจะทำให้ปันผลได้เท่าไหร่ไม่ต้องมาคิด คิดอยู่อย่างเดียวว่าเฮ้ยบริษัทเนี้ยกำไรมันจะโต2เท่าไหมใน2ปีข้างหน้าอ่ะคิดอยู่แค่นี้ว่านั้นแนวคิด ของคนที่เป็น VI แบบลุ้นว่ากำไรไอ้ราคาหุ้นจะขึ้นมา 50% 100% เนี่ยเป็นแนวคิดของนักเก็งกำไรกึ่ง VI เขาเรียกผมเรียกว่า VI ทมิฬ ส่วน VI ของผมเนี่ยก็จะเป็น VI แบบถือหุ้นลงทุนระยะยาวเหมือนวอร์เรน บัฟเฟตเน้นรับเงินปันผลและเงินปันผลมากพอที่จะเอามาจับจ่ายใช้สอยในแต่ละเดือนได้จนพอเพียงกับค่าใช้จ่าย เสร็จแล้วนั่นคือเรียกว่าอิสรภาพทางการเงิน แค่นั้นเองมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนในแง่ของ VI เพราะฉะนั้นเวลาหุ้นลงผมเลยไม่เครียด ผมมีหน้าที่เตรียมเงินสดเอาไว้ตอนที่หุ้นลงแล้วซื้อแค่นั้นเอง แต่ถ้าท่านติดดอยแสดงว่าท่านเข้าใจคำว่า VI ผิด หรือเข้าใจคำว่าเก็งกำไรผิด ไม่เข้าใจมันมากพอคำว่าติดดอยใช้สำหรับคนที่ลงทุนผิดพลาดครับ ไม่ได้ใช้สำหรับนักลงทุนที่เข้าใจตัวเองและลงทุนถูกทาง ตามที่ท่านยึดมั่นและท่านที่เรียนรู้จริงๆว่าเฮ้ยถ้าเรามาทางนี้เรามาถูกทางแล้วแล้วเราใช้วิธีนี้ในทางที่ถูกเท่านั้นติดดอยถ้าคุณพูดคำนี้เมื่อไหร่แสดงว่าคุณลงทุนผิดพลาดกลับไปสำรวจตัวเองโทษตัวเองอย่าโทษคนอื่นและดูว่าตัวเอง มาถูกทางไหมเป็นจริตของเราไหมในการลงทุนแบบนี้ถ้าเป็นจริตเราแล้วเรามาถูกทางไหมเราใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ปรับปรุง ประสบการณ์สอนเราอย่าผิดซ้ำสองอีกครั้งหนึ่งฝากเอาไว้ครับสำหรับการลงทุนแบบ VI
โอ้โห
จบ
สุดยอดวันนี้
แค่นี้เองแค่นี้เองจริงๆแล้วการลงทุนในตลาดหุ้นไม่ได้มีอะไรที่มันซับซ้อนยุ่งยากมากมายตัวจะเอาไปตัด
วันนี้
TikTok
ผมชอบคำพูดหนึ่งของวอร์เรนบัฟเฟตต์มากเลยเขาบอกว่าเขาซื้อหุ้นโดยที่เขารู้สึกว่าต่อให้ตลาดหุ้นจะปิดอีก10 ปี
เขาก็ไม่สนใจแล้วเขาก็พูดอีกประโยคหนึ่งเขาบอกว่าถ้าคุณลงทุนในหุ้นแล้วคุณทนกับบริษัทดีๆลงมา
เขาก็ไม่สนใจ
50% ไม่ได้คุณอยู่ในตลาดนี้ไม่ได้
อ่า
แล้วปีเตอร์ลินช์พูดว่าไงรู้ไหมปีเตอร์ลินช์บอกว่าตลาดหุ้นเป็นอย่างนี้แหละมันต้องมี recession มันต้องมีภาวะเศรษฐกิจตกต่ำแล้วมันต้องตลาดหุ้นมันต้องลงมาเยอะๆมหาศาลถ้าคุณไม่รับรู้สิ่งนี้คุณจะลงทุนในตลาดหุ้นไม่ได้
อืม
นั่นคือสิ่งที่คือต้องรับรู้
แต่พี่เราจะบอกว่าคนสมัยใหม่คือโฟกัสที่ราคาหุ้นเยอะเกินไปเยอะเกินไป
ราคาหุ้นอย่างเดียว แล้วการโฟกัสที่ราคาหุ้นเนี่ยมันก็พิสูจน์แล้วว่าคนทำไม 80% 90% ถึงประสบความล้มเหลวในตลาดหุ้นเพราะคนส่วนใหญ่ดูที่ว่าราคาหุ้นจะขึ้นเท่าไหร่
อ่า
ก็รู้ว่าการดูราคาหุ้นขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันทำให้คนประสบความสำเร็จน้อยซะยิ่งกว่าน้อย แล้วทำไมเราไปคิดเหมือนคนอื่นที่เขาประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จในการลงทุน
ก็ ทฤษฎีผลประโยชน์ไง
เฮ้ยอ่ะไปเดี๋ยวให้รายหุ้นละ
เอาไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เอาโอ้โหยังไม่ยังมันอยู่เลย
โอ้ยได้ TikTok แล้วนะครับสวัสดีครับ